ปู่คะ ถามจริงๆเลยนะ สมัยนี้เรามีไลฟ์สด มีคลิปย้อนหลังให้ดูชัดแจ๋ว ทำไมเรายังต้องถ่อสังขารฝ่ารถติด เบียดคนเยอะๆ เพื่อไปงานรักศรัทธาตถาคตด้วยคะ ดูอยู่บ้านแอร์เย็นๆ ไม่ได้ธรรมะเหมือนกันหรอคะ กราบนมัสการหลวงปู่ค่ะ
เจริญพรโยมแอนและญาติโยมทางบ้าน คำถามนี้เข้าเป้าและโดนใจคนยุคดิจิทัลจริงๆ ปู่เชื่อว่าหลายคนก็นั่งคิดแบบแอนนี่แหละ ว่าจะไปดีไหม หรือจะนอนตีพุงดูหน้าจอมือถืออยู่ที่บ้านดี
ใช่ค่ะปู่ คือแอนไม่ได้ขี้เกียจนะ แต่แอนมองเรื่องความคุ้มค่าและประสิทธิภาพ คือถ้าเนื้อหาที่ได้ยินมันเหมือนกันเป๊ะๆ แล้วการที่เราเอาตัวเราไปอยู่ในสถานที่จริง มันจะต่างกันยังไงคะ มันมีผลต่อการบรรลุธรรม หรือความเข้าใจธรรมะมากขึ้นหรอคะ หรือเป็นแค่อุปทานหมู่ว่าไปแล้วได้บุญ
เป็นคำถามที่ฉลาดมากแอน การตั้งคำถามแบบนี้แหละ จะนำไปสู่ปัญญา เรื่องนี้ต้องแยกแยะให้ออกระหว่าง การรับรู้ข้อมูลกับการสร้างเหตุปัจจัยเพื่อความเจริญในธรรม พระพุทธเจ้าท่านตรัสเรื่องเหตุปัจจัยไว้ละเอียดมาก แอนลองนึกภาพตามปู่นะ สมมุติแอนดูคอนเสิร์ตศิลปินที่แอนรักมากๆ ผ่านหน้าจอทีวี แปด เค ภาพชัดเสียงดี กับการที่แอนไปยืนอยู่หน้าเวที ท่ามกลางแฟนคลับที่มีใจรักเหมือนกัน ความรู้สึกมันเหมือนกันไหม
โห ปู่เปรียบเทียบซะวัยรุ่นเลย มันไม่เหมือนหรอกค่ะปู่ อยู่หน้างานมันขนลุกกว่า มันมีพลังงานบางอย่างที่ส่งถึงกัน เสียงกรี๊ด ความอิน มันทำให้เรารู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับเพลงนั้นมากกว่าเยอะเลยค่ะ บางทีดูอยู่บ้านเราก็วอกแวก เดินไปกินน้ำบ้าง ตอบไลน์บ้าง แต่ในคอนเสิร์ตเราโฟกัสสุดๆ
นั่นแหละแอน ความรู้สึกขนลุกหรือความอินที่แอนว่า ในทางธรรมเรามีคำอธิบายที่ลึกซึ้งกว่านั้น มันคือเรื่องของอินทรีย์และพลังของจิต การที่เราพาตัวเองออกจาก comfort zone ออกจากบ้านไปสู่สถานที่ที่มีเป้าหมายเดียวกัน มันคือการแสดงออกถึงฉันทะหรือความพอใจ ความรักที่จะทำ และวิริยะคือความเพียร แค่ก้าวขาออกจากบ้าน เจตนามันก็ต่างจากการนอนไถมือถือแล้ว
แปลว่าแค่คิดจะไป จิตมันก็มีพลังมากกว่าแล้วใช่ไหมคะ เพราะมันต้องใช้ความพยายาม
ถูกต้อง แต่นั่นเป็นแค่เปลือกนอกนะ แก่นสำคัญของการไปงานรักศรัทธาตถาคต คือการไปสร้างเหตุปัจจัยสองอย่างที่สำคัญที่สุดในการหลุดพ้น แอนจำได้ไหมว่า โสดาบันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
จำได้แม่นเลยค่ะปู่ โสตาปฏิยังกะสี่ประการคือ หนึ่ง คบสัตบุรุษ สอง ฟังพระสัทธรรม สาม ทำในใจโดยแยบคาย สี่ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม
สาธุ เก่งมากหลานรัก ทีนี้แอนลองพิจารณาข้อแรกนะ การคบสัตบุรุษ พระพุทธเจ้าท่านให้ความสำคัญกับกัลยาณมิตร หรือมิตรดี สหายดีสูงที่สุด พระองค์ตรัสว่า ความเป็นกัลยาณมิตรนี้ไม่ใช่แค่ครึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์ แต่เป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์เลยทีเดียว
คำว่าทั้งหมดนี่ฟังทีกระตุกใจทุกทีเลยค่ะ แต่แอนสงสัยว่าเราดูไลฟ์สด เราก็เห็นหน้าครูบาอาจารย์ เห็นเพื่อนๆคอมเมนต์สาธุการกันรัวๆนี่ ไม่เรียกว่าคบสัตบุรุษหรือคะ
การเชื่อมต่อผ่านหน้าจอ มันเป็นการสื่อสารทางข้อมูล แต่การไปรวมตัวกัน มันคือการสร้างสังฆะในความหมายของกลุ่มคนที่มีทิฏฐิเสมอกัน การไปงานนี้แอนจะได้เจอคนเป็นพันเป็นหมื่นคน ที่มีความรักและความศรัทธาในพระพุทธเจ้าเหมือนกันเปียบ แอนจะเห็นแววตาของคนข้างๆ ที่ตั้งใจฟังธรรม แอนจะเห็นกิริยาอาการที่สงบสำรวม บรรยากาศแบบนี้แหละ ที่เรียกว่าปรโตโฆสะ หรือเสียงจากผู้อื่นที่กระตุ้นให้เราตื่นตัว มันเป็นคลื่นพลังงานที่เกื้อกูลกันอย่างมหาศาล เดี๋ยวปู่จะเปิดพระสูตรให้ดูว่า พระองค์ตรัสถึงอานิสงส์ของการรวมกลุ่มฟังธรรมไว้อย่างไร
ดีค่ะปู่ แอนอยากรู้ว่ามีพุทธวจนะรองรับเรื่องการไปรวมตัวกันแบบนี้ไหม หรือเราคิดกันไปเองว่ามันขลัง
มีแน่นอนและชัดเจนมากด้วย เดี๋ยวปู่ค้นในอีติปิฎกะแป๊บหนึ่งนะ อ่า เจอแล้ว ในอปริหานิยธรรม พระองค์ตรัสถึงธรรมที่จะทำให้ไม่เสื่อม มีแต่ความเจริญฝ่ายเดียวสำหรับชาววัชชี ซึ่งประยุกต์ใช้กับหมู่คณะผู้ประพฤติธรรมได้ดีมาก
ท่านว่ายังไงคะปู่
พระองค์ตรัสว่า มันประชุมกันเนืองนิด เมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุม เมื่อเลิกประชุมก็พร้อมเพรียงกันเลิกประชุม และพร้อมเพรียงกันทำกิจที่พึงทำ พระสูตรชื่อมหาปรินิพพานสูตร แม้บริบทนี้จะทรงตรัสเรื่องการปกครองและการสงฆ์ แต่แก่นธรรมคือพลังของความพร้อมเพรียง การที่เราไปงานนี้คือเราไปประชุมกันเนืองนิด เพื่อตอกย้ำความศรัทธาที่มีต่อตถาคต
พอปู่พูดถึงคำว่าตถาคต แอนสังเกตว่าชื่องานคือ รักศรัทธาตถาคต ทำไมต้องเน้นคำว่ารักและศรัทธาขนาดนั้นคะ มันจำเป็นแค่ไหนในการปฏิบัติธรรม บางคนบอกว่าพุทธศาสนาเป็นเรื่องปัญญา ไม่ใช่เรื่องศรัทธาแบบงมงายไม่ใช่เหรอคะ
นี่เป็นความเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวงของคนยุคใหม่เลยแอน เอะอะก็บอกว่าจะเอาปัญญา ปัญญา แต่ลืมไปว่ารากฐานของปัญญาที่แท้จริงในทางธรรม เริ่มต้นที่ศรัทธา ถ้าแอนไม่มีศรัทธาว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริง สิ่งที่พระองค์สอนเป็นความจริง แอนจะยอมเสียสละเวลามานั่งปฏิบัติไหม แอนจะกล้าทิ้งความเห็นผิดของตัวเองไหม
ก็จริงค่ะ ถ้าไม่เชื่อใจคนสอน เราก็คงฟังหูไว้หู ไม่กล้าทำตามร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอินทรีย์ห้าว่าศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา ธรรมเหล่านี้ต้องเสมอกัน แต่ตัวเปิดประตูคือศรัทธา ในงานนี้เขาจัดขึ้นเพื่อหล่อเลี้ยงศรัทธาตัวนี้แหละ ให้มันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหว มีพระสูตรหนึ่งที่สำคัญมาก พระองค์เปรียบเทียบศรัทธาเหมือนเมล็ดพันธุ์ ปู่ขอยกข้อความนี้มานะ ตถาคตโพธิสัทธา คือความเชื่อความเลื่อมใสในปัญญาตรัสรู้ของพระตถาคต ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระสูตรชื่อสารกานิสูตร
แล้วศรัทธาแบบนี้มันช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้จริงๆเหรอคะ หรือแค่ทำให้เราสบายใจเฉยๆ
ฟังให้ดีนะแอน พระองค์ตรัสรับรองไว้ในสารกานิสูตรว่า ผู้ที่มีศรัทธาอย่างหลงมั่นไม่หวั่นไหวในตถาคต ผู้นั้นเป็นโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ แค่ศรัทธาที่ถูกต้องเต็มเปี่ยมและมั่นคง ถึงขั้นเปลี่ยนภพภูมิจากปุถุชนเป็นอริยบุคคลได้เลย
โอ้โห แค่ศรัทธาก็เป็นโสดาบันได้เลยเหรอคะ แอนนึกว่าต้องนั่งสมาธิจนตัวลอยได้ซะดิ
เห็นไหมล่ะ ว่าเรามองข้ามสิ่งสำคัญที่สุดไป การไปงานรักศรัทธาตถาคต คือการเอาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศที่กระตุ้นให้ตถาคตโพธิสัตว์มันเจริญงอกงามถึงขีดสุด การได้ยินเสียงสาธุการพร้อมกัน การได้ฟังคำของตถาคตย้ำๆในเรื่องเดิมๆ ท่ามกลางคนที่เชื่อเหมือนกัน มันเหมือนการรดน้ำพรวนดินให้ต้นศรัทธามันแข็งแรงจนรากหยั่งลึก พายุพัดก็ไม่โคน และอีกอย่างนะแอน การไปฟังธรรมเฉพาะหน้าพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นมงคลชีวิตสูงสุด
แอนเริ่มเห็นภาพแล้วค่ะ ว่าบรรยากาศมันช่วยเร่งปฏิกิริยาทางเคมีในใจเราได้ แต่ปู่คะ มีอีกเรื่องที่แอนสงสัย ในงานคนเยอะๆแบบนั้นมันจะวุ่นวายไหม จะมีสมาธิฟังธรรมรู้เรื่องเหรอคะ
ความวุ่นวายมันอยู่ที่ใจแอน ไม่ใช่อยู่ที่คนเยอะ ในสมัยพุทธกาลเวลาพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม คนฟังเป็นแสนเป็นล้าน ทั้งเทวดาและมนุษย์เงียบสงัดจนได้ยินเสียงเข็มตก พระองค์ทรงเปรียบเทียบว่า บริษัทของพระองค์นั้น เวลาประชุมกันจะไม่มีเสียงจามหรือเสียงไอเลย พระสูตร มหาสัจจกสูตร
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ เป็นแสนคนเนี่ยนะ
ใช่ นั่นคืออานุภาพของความเคารพในธรรม แอนลองจินตนาการดูสิ การไปอยู่ในที่ที่คนหมื่นคนพร้อมใจกันเงียบเพื่อฟังคำสอนของศาสดา มันขนลุกซู่เลยนะ ความเงียบแบบนั้นมันทรงพลังกว่าความเงียบในห้องนอนเราคนเดียวอีก มันคือความเงียบที่เปี่ยมด้วยสติ มันเหนี่ยวนำใจเราให้ดิ่งลงสู่สมาธิได้ง่ายมาก พระองค์ถึงตรัสว่า กาลวาที คือการพูดในการที่ควร และการฟังในการที่ควร เป็นเหตุแห่งความเจริญ
จริงด้วยค่ะพอปู่พูดแบบนี้ แอนนึกถึงเวลาไปดูหนังในโรงหนัง จังหวะที่หนังกำลังพีค ทั้งโรงเงียบกริบ มันทำให้เราโฟกัสสุดๆ แอนเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องไป มันคือการพาตัวเองไปอยู่ในสนามพลังงานของกัลยาณมิตรนี่เอง
ถูกต้องแอน ปู่ขอเสริมอีกนิด ในคัจฉนียสูตร พระองค์ตรัสเตือนสติว่า ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา มันต้องแตกสลายไป วันหนึ่งแอนอาจจะป่วย เดินทางไม่ไหว หรือวันหนึ่งอาจจะไม่มีการจัดงานแบบนี้แล้วก็ได้ โอกาสที่จะได้ฟังธรรมจากปาก หรือการถ่ายทอดคำสอน ท่ามกลางหมู่สงฆ์และกัลยาณมิตร ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะ การที่เรายังมีเรี่ยวแรง มีศรัทธา และมีโอกาส มันคือลาภานุตตริยะ คือลาภอันประเสริฐที่สุดแล้ว อย่าให้ความขี้เกียจเล็กๆ น้อยๆ มาตัดรอนโอกาสทองของชีวิตเลย
สาธุค่ะปู่ ฟังแล้วรู้สึกว่าถ้าไม่ไปนี่พลาดมาก เหมือนทิ้งตั๋วทองคำเลย แอนมองข้ามเรื่องพลังของหมู่คณะ และการสร้างความหนักแน่นให้ศรัทธาไปจริงๆ คิดแต่เรื่องความสะดวกสบายทางกาย
ดีแล้วที่แอนเห็นความสำคัญ จำไว้เสมอแอน การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องของการทำตัวให้สบาย แต่เป็นเรื่องของการฝืนกิเลสเพื่อสร้างเหตุปัจจัยที่ถูกต้อง การเดินทางไปร่วมงานอาจจะร้อน อาจจะเมื่อย อาจจะลำบาก แต่นั่นคือตบะ คือความเพียรเครื่องเผากิเลส ทุกหยาดเหงื่อที่เสียไปเพื่อบูชาตถาคต มันมีผลมหาศาลกว่าการนอนสบายอยู่บ้าน แต่นิวรณ์กินใจนะหลาน
ชัดเจนแจ่มแจ้งเลยค่ะปู่ ตอนแรกแอนลังเล ห้าสิบ ห้าสิบ ตอนนี้เกินร้อยแล้วค่ะ ต้องรีบไปชวนเพื่อนๆจองตั๋วแล้ว เดี๋ยวจะไม่ได้ไปสร้างเหตุปัจจัยแห่งโสดาบัน ขอบพระคุณปู่มากๆนะคะ ที่ช่วยตบความคิดแอนให้เข้ารูปเข้ารอย กราบนมัสการลาด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ
เจริญพร ขอให้ญาติโยมที่ได้ยินได้ฟังธรรมะตามพุทธวจนะอยู่เนืองๆ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ทุกๆท่านทุกๆคนเทอญ